สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ผีกระหัง ผีกระหัง หรืออีกชื่อที่เรียกว่ากระหาง เป็นผีตามความเชื่อของคนไทย ซึ่งเป็นผีผู้ชายที่มักจะมาคู่กันกับผีกระสือที่เป็นผู้หญิง เชื่อกันว่าผู้ที่เป็นผีกระหังนั้นจะเป็นผู้ที่เล่นไสยศาสตร์ และเมื่ออาคมของเขาแก่งกล้าเกินจนไม่สามารถควบคุมได้ อาคมนั้นก็กลับย้อนเข้าที่ตัว จนเขากลายเป็นผีกระหังไป ผีกระหังจะมีรูปลักษณะภายนอกเหมือนกับคนปกติทั่วไป แต่จะมีเรี่ยวแรงมหาศาล จะบินได้ในเวลากลางคืน จะใช้กระด้งฝัดข้าวติดกับแขนแทนปีก และใช้สากผูกติดกับขาแทนหางหรือขา ออกหากินของโสโครกเช่นเดียวกับผีกระสือและผีโพง กระหังมีนิสัยรักสงบ จึงทำให้เรื่องน่ากลัวของเขาอาจจะด้อยกว่าผีกระสือ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง อยากให้พูดถึงผีตนไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ